ทำความรู้จักทิว นรรัตน์ทายาทอาณาจักรสมุนไพรไทยยาดมชื่อดัง เส้นทางจากนักแสดงสู่นักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับทิว นรรัตน์ ชาววิวัฒน์ทายาทหนุ่มรุ่นใหม่ของธุรกิจสมุนไพรไทยในฐานะนักธุรกิจและคนบันเทิง ทิว นรรัตน์เป็นลูกชายของผู้ก่อตั้งแบรนด์ดังโบแดงแบรนด์สมุนไพรไทยที่คนไทยรู้จักอย่างกว้างขวางปัจจุบันเป็นผู้บริหารสมานฉันท์กรุ๊ปดูแลธุรกิจด้านสมุนไพรและผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพหลายแบรนด์มีส่วนร่วมในพัฒนาแบรนด์ให้ทันสมัยทั้งภาพลักษณ์การสื่อสารการตลาดโดยเน้นเจาะตลาดผ่านโซเชียลมีเดียและมีนักแสดงสาวเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อขยายฐานลูกค้าแต่กระแสไวรัลของยาดมโบแดงที่ถูกพูดถึงมากๆในโซเชียลมีศิลปินระดับโลกอย่างแจ็คสันหวังโพสต์ภาพขณะใช้ยาดมโบแดงร่วมกับทิว นรรัตน์สร้างภาพลักษณ์ใหม่ในแบรนด์ดึงกระแสวัยรุ่นได้อย่างมากทิว นรรัตน์ยังมีความสามารถหลายๆด้านในวงการบันเทิงเป็นโปรดิวเซอร์พิธีกรดีเจแนวเพลง EDM มีผลงานตามงาน festival ต่างๆผลงานการแสดงที่โดดเด่นคือการรับบทตะวันในโซเชียลวายชื่อดังเรื่องแอบมองแอบจองรักเมื่อปี 2021 ซึ่งนำแสดงโดยเอิร์ธธีรพัฒน์และฟลุกชัชวาลเคยร่วมงานกับคลื่นวิทยุและงานบันเทิงหลากหลายแนวทิว นรรัตน์ชื่อนรรัตน์ชาววิวัฒน์การศึกษาคณะมนุษยศาสตร์สาขาวิชาอังกฤษเพื่อการสื่อสารธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยทิวมักทำคอนเทนต์สร้างแรงบันดาลใจโดยเป็นผู้ที่สนใจทั้งธุรกิจความบันเทิงและดนตรีในเวลาเดียวกันมีผู้ติดตามจำนวนมากบนโซเชียลถือเป็นพลังของคนรุ่นใหม่ที่ไม่หยุดพัฒนาขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ